ดูค่ะ ผักบุ้งฝรั่งกำลังอ่อนๆ น่ากินเลย เต็มอยู่จ้ะ แต่เพิ่นลามเนี่ย เพิ่นลามคักเลยค่ะ นี่ พุ้นนะ เป็นหน่อเต็มอยู่ พุ้น เพิ่นไปพุ้น เพื่อนบ้าน หักเปาะๆ เลยจ้ะนี่ แต่ว่าบ่ได้เก็บเอาเนาะ บ่ทันได้มีเมนูกินจ้ะพี่น้อง หลายคักตอนนี้ค่ะ เยอะมาก แต่เรายังไม่มีเมนูทำกิน เราก็ปล่อยเขาไว้ก่อน สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ ทักทายกันยามมื้อเช้านะคะเนาะ มาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกันค่ะ นี่ผักบุ้งที่ตีเก็บมาเนาะค่ะ ได้เมนูเฮ็ดกินละจ้ะ มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดพร้าใส่หมู เก็บมาบ่หลายค่ะ เก็บเอามาแค่พอกินเนาะ นี่ตีก็จะเอามาลอกเปลือกออกจ้ะ หลายหลาย ช่วงนี้กำลังออกอ่อนๆ จังซี่เลยจ้ะ เต็มเลย แต่หาเมนูกินบ่ได้ค่ะพี่น้อง จะเอามาพร้า ที่แรกว่าจะมาแกงค่ะ แกงกะทิเนาะ แกงใส่กะทิใส่หยังซี้นะ แต่ว่านึกอยากกินพร้า ก็สิมาหั่น หั่นแบบว่าบางๆ เนาะ บ่แม่นบางๆ ดอก หั่นเฉียงๆ นะคะ แล้วก็สิเอาไป ที่สิเอาไปลวกน้ำเนาะ ตีบ่เอาอันยอดมันค่ะ ตัวนี้ตันแบบตันๆ เลยจ้ะ เมื่อกี้ย่างไปส่งลูกโรงเรียนกลับมาก็เห็นเต็มอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่ได้เก็บเอาเนาะ เพราะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ เพราะว่าไอ้อยู่บ้านก็มีนะ ก็เลยบ่ได้เก็บมานำ มันพวมออกจ้ะ เดี๋ยวบ่ได้นึกอยากสิไปเก็บมากินจ้ะ เพราะซุมนี้จะบ่ถนอมอาหารเนาะ แต่เพิ่นใหญ่แล้วก็ปล่อยเพิ่นใหญ่ไปค่ะ ผู้ใดอันนั้นกะได้หลายเนาะ เก็บมาหลายบ่ฮู้สิเฮ็ดหยัง เอาไปกวนก็ได้จ้ะพี่น้อง กวนเป็นแผ่นคือจั่งบักม่วงกวนบ้านเฮานะคะ แต่ว่าตีบ่มีเครื่องเนาะ ก็เลยบ่เฮ็ดจ้ะ เอามากวน คือจั่งตีเฮ็ด ปีที่แล้วตีเฮ็ดใส่ขนมนะ เฮ็ดเป็นแยมนะจ๊ะ ฝรั่งเขาจะเอาเฮ็ดเป็นแยม เป็นพาย ได้คือกันค่ะ ซุมนี้ เฮ็ดเป็นใส่เค้ก หน้าเค้กก็ได้จ้ะ ตีก็เอามาลวกก่อนจ้ะ ลวกทิ้งน้ำหนึ่งก่อนเนาะ ผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ถ้าลวกแล้วมันจะเปลี่ยนสี เป็นสีอ่อนลงแบบนี้จ้ะ นี่จ้า ตีก็ลวกอันนี้แล้วค่ะ ลวกหมูแล้ว รวนหมูแล้ว ใส่ลงไปค่ะ อันขากล้องก็บ่เป็นใจค่ะ ลูกชายเอาไปไสบุ ซื้อมากะเอาของแม่ไปใส่จ้ะ นี่ค่ะ หน้าตาประมาณนี้ มื้อนี้ตีใส่แบบสูตรสำเร็จเนาะ เพราะว่าบ่ได้คั่วข้าวคั่วจ้ะ ตีก็เลยใส่ผงลาบไปเลยจ้ะ ปรุงรสเพิ่มเนาะ อันก็ได้ยินเสียงฟดๆ นะ ก็คืออุ่นแกงอ่อมมื้อวานจ้ะ อ่อมไว้ ใส่ผงลาบลงไปแล้ว ใส่นัวน้อยๆ จ้ะ น้ำปลา น้ำปลากะเปิดซิงเลยค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปคนกันจ้ะ เดี๋ยวค่อยชิมรสชาติ ถ้าบ่ได้อันใดเราค่อยเพิ่มบักนาวลงไปจ้ะ ชิมว่ามันเปรี้ยวบ่ ขอเพิ่มพริกป่นไปหน่อยหนึ่งจ้ะ ตีบ่เติมบักนาวแล้วนะ เพราะว่าผงลาบมันก็มีความเปรี้ยวแล้วจ้ะ ก็ใส่น้ำปลาอีกหน่อยๆ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ ผัก ใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็มีผักชีแช่แข็ง ทุกอย่างแช่แข็งหมด ลงไปค่ะ ผักชีปลูกแล้วก็มาแช่แข็งไว้ถ้ากินค่ะ ใส่ได้คือกัน หอมคือเก่าจ้ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันกับตีจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้พาหมูใส่หน่อไม้ฝรั่ง เอ้ย บ่แม่น ไอ้หน่อผักบุ้งฝรั่งจ้ะ ข้างๆ ก็แกงอ่อมจ้ะ อ่อมมื้อวาน อ่อมเหลือก็เอามาเฮ็ดกินเนาะ มากินต่อได้จ้ะ กับผักลวก ผักสดของเฮาจ้ะ นี่ค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำกันค่ะ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ของป่า แซ่บเนาะ กระเทียมเก็บมาแต่มื้อ ผลเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง เอามากินกับค่ะ ให้มันหมด เดี๋ยวมันจะเสีย ของเจ้าของก็มีอยู่ค่ะ อ่อมใส่สารพัดผัก แกงอ่อมนะคะ ใส่ผักหลายๆ มันจะแซ่บ อ่อมไก่ แซ่บ ช่วงนี้ตีอุดมสมบูรณ์นะคะเนาะ กินแต่ผัก เบิ่งหน้าอืดซืดอยู่ค่ะ <laughs> ก็บอกว่าเจริญอาหาร กับข้าวถูกปาก เราเจริญอาหาร เฮ็ดหยังก็แซ่บหมดพี่น้องเอ้ย ว่าจะลดหุ่นบ่ได้ลดดอกค่ะ อันสิได้ออกหน้าออกตาเฮา จากคนบ่เคยมีเหนียง ยามเบิ่งกระจก โอ้ย เหนียงออก นี่ผักกาดขม เก็บมานะคะ เฮาถ้าเฮาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้อง สิกินได้โดนค่ะ เป็นอาทิตย์พุ้นละ บ่อนี่เลยนะคะ บ่อสภาพก็ยังสดเขียวคือเก่าอยู่ มันอยู่ฝนตก เป็นยามไปส่งมันดุด คุณยายพากูไปหาหมอฟัน เมื่อวานแล้วก็ไปหาหมอจ้ะ ช่วงนี้ก็เดินสายแน่ หมอนัดฟังผล ผลในหลังจากที่ผ่าตัดแล้วนะคะเนาะ แผลเพิ่นก็งามดีอยู่ว่าซั่น หมอว่า ปั๊บ โทรหาเมีย ปกติเราจะบ่โทรหาเด้ค่ะ เมื่อวานจี คือเราสิดีใจคักนะคะ โทรมาแต่หมอ มาแต่จากโรงพยาบาลเนาะ พอแต่หมอตรวจ เช็คค่าเลือด แผ่นเอ็กซเรย์ เอ็กซเรย์ ดีใจคัก โทรหาเมีย อดบ่ได้เนาะ ความดีใจมันออกมานะคะ ที่อยู่กับลาวมาเนี่ย 10 กว่าปี 12 13 ปี บ่เคยได้ยินน้ำเสียงดีใจแบบนี้ลาวโดนแล้ว คือแบบเทื่อนี้รู้สึกว่าดีใจนะ เฮาฟังออกเลยค่ะ คิดในใจว่าเป็นข่าวดีบ่ แต่ลาวก็บอกว่า ผลเลือดผลหยังของลาวนะ ตอนที่ลาวเว้าในโทรศัพท์นะคะ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วซั่นล่ะ แต่บ่ได้ถามรายละเอียดลาวเด้ บ่ได้ถามรายละเอียดลาว จนลาวกลับมาฮอดบ้านนะคะ ก็เลยถามลาว หมอว่าจั่งใดแหน่ ที่ว่าเธอคือทรงดีใจแท้ หมอว่าผลตรวจค่ามะเร็งนะคะ ที่ว่าไอ้เกล็ดเลือดต่ำลาวตอนนั้นก็ดีขึ้นแล้วเนาะค่ะ ดีขึ้นหลายแล้ว เกือบจะแบบอันนี้แล้ว อยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วว่าซั่นนะ เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง อาจจะเกิดจากการผ่าตัด หมอเขาบอกค่ะ แล้วไอ้ตรงที่ไปแผ่นเอ็กซเรย์นะคะ แผ่นซีทีสแกนเนาะ ก็ออกแล้วพร้อมกัน หมอก็ว่า จากที่ฉายแสงไปแล้วค่ะ ตอนนี้บ่เห็นแล้ว บ่เห็นจุดนั้นแล้วว่าซั่น หายไปแล้ว กะสรุปแล้วกะ ผลเลือดผลหยังนะคะ ก็บ่มีค่าของมะเร็งแล้วเนาะ แต่สิมีเอฟเฟกต์นิดนึงจากการผ่าตัดลาวนะคะ แต่ว่าหมอเพิ่นก็สินัดอีก 3 เดือน นัดตรวจอีกรอบหนึ่งเนาะ ต่อไปก็คงจะเป็น 3 เดือน ทุกๆ 3 เดือน แล้วก็สิเป็น 6 เดือน เป็นปี ก็แล้วแต่เพิ่นจะนัดไปเนาะ ถ้าตรวจเจอหรือว่าจั่งใดเพิ่นก็สิรักษาต่อจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็สิตามขั้นตอนของเพิ่นไปเนาะ แต่ตอนนี้ก็ว่าบ่มีอยู่เนาะ แต่อนาคตเราก็บ่ฮู้นะคะ แต่เพิ่นก็สิบ่ถิ่มคนป่วย เพิ่นก็จะนัดตรวจตลอด จนเพิ่นมั่นใจว่าบ่มีแล้วจั่งซี้นะ เพิ่นก็จะหยุดการรักษา แต่เราก็ต้องกลับมาดูแลเจ้าของบัดทีนี้เนาะ เราชะล่าใจบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าของซุมนี้เนาะ มันอยู่ในร่างกายเราจ้ะ เราต้องดูแลเจ้าของต่อ ถึงหมอว่าบ่มีแล้ว เราก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำเนาะ ดีใจโทรหาลูกชาย ลูกชายใหญ่ โทรหาญาติ โทรหาหมู่ หมู่สนิท โทรบอกทุกคนเนาะ เราดีใจลาวค่ะ เหมือนกับ เหมือนคนได้ชีวิตใหม่นะคะพี่น้อง ตีเข้าใจความรู้สึกของลาวอยู่เด้ เหมือนคนได้ชีวิตใหม่ ตีเข้าใจความรู้สึกของลาวอยู่ คือมันทรมานมาหลายเดือนหลายปีเนาะ พอสิฮู้ว่า อีกบ่โดนการรักษาเจ้าของจะสิ้นสุดลงเนาะ ทุกอย่างจะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วซี้ ก็ดีใจบัดทีนี้ เหมือนได้ชีวิตใหม่ล่ะจ้ะ แล้วก็บอกกับตีว่า น้องคิงก็บอกกับตีว่า ต่อไปนี้ใช้ชีวิตมันคุ้มแล้วว่ะ อยากกินหยังกิน อยากเฮ็ดหยังเฮ็ด ตราบใดที่ยังมีแรงอยู่ ที่ยังหาได้อยู่ ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วว่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ประมาท แล้วว่า ก็ต้องดูแลเจ้าของแล้วก็ตรวจสุขภาพทุกๆปี ถ้าเกิดว่าเราเจอเร็วมันก็รักษาได้ รักษาทันเนาะ มันก็ดีกับเราค่ะ ดีตรงหนึ่ง อยู่นี่มันบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะพี่น้อง บ่มีค่าใช้จ่าย รักษาก็ฟรี ก็สิมีแหน่ค่ะ ตอนแรกๆเนาะ ตอนแรกๆ รักษาแรกๆ บัดนี้ พอแต่เรารักษาต่อเนื่อง เราจ่ายค่าหมอไปเกิน 3,000 กว่า 3,600 หรือประมาณนี้แหละค่ะ 3,000 กว่าเนี่ยเนาะ หลังจากนั้นเราสิได้ทินบูธแล้ว รักษาฟรีแล้ว ฟรีทุกอย่างค่ะ ก็บ่ถึงทุกอย่างซะทีเดียว กะบางอย่างเราต้องออกเองบ้าง ก็ถือว่า โอเค คือเขาบ่ต้องมากังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแหมจ้ะ คือข้อดีตรงนี้ล่ะ คือสิมีบ่มีเงินก็บ่ต้องมานั่งกังวลนะ แล้วอยู่นี่นะคะ สมมุติว่า สมมุติยกตัวอย่างเด้อ สมมุติว่าเฮาไปหาหมอจั่งซี้ สมมุติว่าเฮาบ่มีเงินไปจั่งซี้ สมมุติว่าเงินเฮาบ่ได้ออกเนาะ เฮาก็สามารถสิ หมอสิออกบิลให้เฮา ออกบิลไว้ เดี๋ยวเฮามีเงินเฮาเข้าไปจ่ายก็ได้ บ่จำเป็นต้องจ่ายตอนนั้นเลยนะคะเนาะ นั่นล่ะ จ่ายตอนหลังก็ได้ รถแท็กซงแท็กซี่เรียกฟรีค่ะ เราสามารถเรียกได้ คือมันดีตรงนี้แหละ ถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะ ถ้าบ่มีเงินแหน่ก็คิดยากอีกแล้วค่ะ แฮ่งป่วยอยู่แล้วก็แฮ่งแต่สิป่วย บ่แปลกนะคะ ที่ภาษีประเทศเพิ่นแพงเนาะ ที่ค่าครองชีพ ค่าภาษีแพง นี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ดูแลประชากรของเพิ่นนั่นล่ะ ทุกอย่างแหละค่ะ ทุกที่เนาะ มีข้อดีและข้อเสียต่างกัน แต่ได้ยินข่าวนี่ดีก็ดีใจ อยากจะแบบ พอแต่พ่อใหญ่บอกข่าวติเนาะ ดีก็อยากโทรไปคุยให้พ่อให้แม่ฟังอยู่ทางเมืองไทยแล้วเด้อ แต่มันก็คือว่าแหล้วเนาะ เพิ่นนอนแล้วก็บ่ได้โทร กับตอนเช้าก็เลยมาโทรแจ้งเพิ่น ปล่อยเพิ่นหายห่วง ลูกป่วยลูกหยังแล้วก็คิดนำเนาะ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ คนในครอบครัวนะคะ สิเลี้ยงลูกใหญ่บ่น้อติ คิดไปสารพัดคิดอะค่ะ แต่กี้เนาะ กินทั้งแซ่บ นี่แหละค่ะ ตี้ก็มาแจ้งพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ตอนทุกข์ก็แจ้งพี่น้อง คุยกับพี่น้อง ตอนดีใจก็แจ้งพี่น้อง คุยกับพี่น้องคือเก่าค่ะ เนาะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามนะคะ อยู่เป็นหมู่กันตั้งแต่เริ่มต้นเนาะค่ะเนาะ พอได้มีข่าวชื่นอกชื่นใจก็มาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าพี่น้องที่เพิ่นเป็นห่วงเนาะ เพิ่นเป็นห่วง เพิ่นห่วงใย เพิ่นถามไถ่ ก็สิได้สบายใจนำเนาะค่ะ นั่นนะคะ นี่ก็ถือว่ามันได้ชีวิตใหม่กลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะ หลังจากนี้เฮาก็ใช้ชีวิตของเฮาให้มันคุ้มค่าค่ะพี่น้อง จ้ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ตี้ไปแล้วเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย